อ่ะโอ้เสีย
เอา
อยากเป็นเจ้ามือเหรอ
โอ้เป็นมั่งเหอะ
โอ้
แต่เจ๊อย่าแทงหนักนะ
ไม่หนักหรอกซ้อมไว้
เอา
เจ๊เราต้องลุมละเราต้องลุมละ
อย่าทะเลาะกันนะอย่าทะเลาะกันนะเอาโอเคนะทู
เราต้องลุมเจ้ามือนะห้ามกินกันเองนะ
คนเก่าไม่เคยเห็นสองคนก็เถียงกัน
โอ้ติ๊กติ๊ก
เข้าใจป่ะเจ๊
สองคนก็เถียงกัน
ลุมเจ้ามือห้ามกินกันเองนะเฮา ชิมชิมชิมล้างมือกันเนาะ
ยกขึ้นซื่อๆแล้วก็บ้างลง
ยกขึ้นซื่อๆแล้วก็บ้าง นี่แหละ4-2เนี่ยลองเบิ่งดู
ยกขึ้นซื่อๆแล้วก็ว่างก็เต็งสี่ตัว
3 2 2 3 4ไปเด้อ
นั่นแหละ
2 3 4 4 3เอา4 3
ไม่มีห้าก็กินเรียบตัว
เต็งต่ำ
เออเอา กินกันเอง
แน่เจ๊คือบ่ลงมานำกันเจ๊
นานนาน
อันนี้อยู่หนึ่งสองสาม สี่
อืม
ตัวนี้ใหญ่มาสิก็พอตัวนี้ อันนี้มาหกสูงเต็งหก
หกสูงเต็งหกเอาให้
เอาบ่เอาไหมล่ะ
นะ
อยากได้ไหมล่ะ
เจ้าเต็งหกดิ
อืม
ข่อยบ้านสิมีสี่เจ้าเต็งหกแม่นบ่ข่อยไปกาก6 4เอาซะไป
อืม สี่สามเม็ด
ฮึ ป้าติโต
สี่เยอะจังสี่เยอะจัง
เขย่าดีแต่ว่า
กินหมดนะคะ
โอ้อันตรายเลยเจ๊เฮา
อืม
ลงหลายบ่ได้เด้อันตรายเด้
โอ้ยยืน อีหยัง
ป้าติโตออกดีแต่ว่าออกลูกคู่
ก็เตอเลย ไก่ไม่เขียน
อืมยกวาง
ขนาดลงหน่อยๆได้เนี่ย เกลี้ยงตับเลยไหม
ยกวางซื้อๆนี่
ลงเทื่อละร้อยแล้วบาท
นี่ยกวางซื้อๆ
ค่าละร้อยได้บ่เนี่ย โอ้ เขย่าแน่นอนเถอะ
20ก็แทงได้
ไป5 3 5 2 3 2 5 3 2พอ5 3 2อ่ะเต็งสาม
เลขสาม
เอานั่นทับก็ได้ปลิว
กลาง5 4 5 4 2
5 4บ่ไปเต็งห้าใช่ปะ เต็งห้า
ไป
อืม
เต็งห้าเดี๋ยว
อันนี้สามติ
อ่ะเพิ่มอีก5 2 5 3
มา สองใบ
อย่าเถียงกันเด้อ
อย่าเถียงกันเด้อ
เอาไปเปิด
อันนี้ใบหนึ่ง
อืม
เอาไหมล่ะ
บ่เปิดโลด
จะเนี่ย
ลงบ่ทันได้ถืออยู่ ยังไม่สิออกหยังแหม
ออกต่ำด้วย
5 4
อ้าโ
โอ้โห
2
หเต็มเต็มวีดีว่าเจ๋คือแม่นแต่ว่าหาสองถือได้เนี่ย
11 5 2
โอ้โหคอยไปเต็งสามไหม
เต็งห้า 542อันนี้542นะนับให้หน่อยกี่ใบ
อืม
เดี๋ยว
หนึ่งสองสาม
อันนี้เต็ง
เต็ง
สี่
สามกิน
สามกินไปเลย
หกเจ็ด
สี่สามกินไป
เจ็ดนี่นับจะได้เนาะแปด
สี่สามกินนะนับเลย
แปดใบ
แปดใบแปดใบเท่าไหร่
แปดใบแปดแปดห้า40 40,000
40,000
อันนี้ของใครสองใบ
ของผมเอาใจมันนี่ก่อนก็ได้
อ่ะห้าก่อนก็ได้ห้าเท่าไหร่
เจ๊ของเจ๊แล้วนะเอาไปเลยเจ๊กลางหาสี่
อืมเขาก็กลางหาสี่จ่ายมาเลย
จากพันนะนับไปดู
4,000จ่ายมาก่อน
เออ 4,000
หนึ่งสองสามสี่จบ
โอเค
โอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้า
ของผม 2,000
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม
อืม
โอ้ย11ไฮโล
ขาดทุน ยกขึ้นแล้วก็วางว่าซะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม
10,000
11 12 13 14 15 16 17 18 19 20
โอเค
20,000
20,000
โอ้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ 30,000
30,000
อืม
ใจเย็นเลยจ่ายไม่ค่อยถนัดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ลมมันผัด
เจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเคบัดโท
40,000โอ้เจ๊คือหมานแท้วะได้เต็มเต็มเลยเจ๊
ได้เต็ม
แน่นอนแท้วะ
วันวันไม่ทำอะไร
เกือบคอยไปยุบของเพิ่นตอนนี้
เอาดู
ตึกตึกขึ้นนะ ไม่แท่งได้ดอก ไหลมาเนี่ย เก็บไปกินข้าวกินปลา เดี๋ยวเงินหมด
ก็สิเป็นคือจั่งเจ๊ว่าหั้นแหละ เนาะเจ๊เนาะ
อืม
ไปกากหกสี่ หกสี่หกสูงอย่างละ2,000ครับ
มา
เนาะเจ๊เนาะไปนำกันเฮา เว้ยไปกากหกสี่ให้นะเจ๊บ่ได้เต็งหกดอกปิดกากหกสี่เออมันดังเป๊กเล็กบ่แม่นหกห้าเด้ล่ะหกสี่เอาดี
อ้าว เออหกสี่หกสี่หกสี่
เออ
ก็งัดสามมาสามเม็ดมันสี่สี่สี่นั่นแหละ
กะสร้าง สี่โอ้สี่สามเลยดิ
เอากักหกสี่ เอาที่เหลือ
ดังเปเดะโลด
เรียบร้อย
กินหมด
กินเปื้อเดียวก็คุ้มแล้ว
เรียบร้อย
กินบ้างกินบ้าง
ขาดทุนอยู่ 4,000ข่อย
อืม
กินบ้างกินบ้าง
กินเปื้อเดียวก็แล้วตัว
โอ้โห ดังเป๊ะเละโลด
ได้หรอกเจ๊แกไฟสูง ดู
เอาละหาสี่สองมาอีกแล้วเจ๊
บ่บ่
หนึ่งสอง
ไปบ่มากไปทิน
สาม เอาหาสอง หาสองหาสาม
เอาไอ้ตัวหนีบมา
เดินไปเดินมาผู้หนึ่งผ้าแดงผู้หนึ่งผ้าดำเพิ่งสิเคยเห็นเขาว่าเกิดมา
เต็งห้า เต็งห้า
ไปหา ไปหาไปติ
หามีได้เจ๊
บ่มีดอก เอากันมาให้ก็ได้หาตำใบหนึ่งคันมันมี
เฮ้ย หาสองเม็ดก่อน
สี่สามอย่างรวมตัวยาว
สี่สามเอี่ยวโอเค
สี่สามเอียวบ่
อืม
สี่สามเอียวนาเคยเห็ดคือบ่เอาหาสี่สอง
อืม
หาสี่สอง
เปิดบ่
เปิดเลย
เดี๋ยวขายเอียวกัน ทำเอียวสองใบแล้วเจ๊
อืม
หาสี่สองหาสามสอง เปิด หาสี่สอง
ห้าสี่สอง กี่ใบ
ถือหาสี่สอง
ห้าใบ ห้าสามกินสี่ต่ำถูกเต็งต่ำถูกห้าต่ำกินห้าสองกิน
หาบ่มาคันหามาสิได้
อันนี้ห้าสามสองกิน
อืม
เต็งต่ำจ่ายกี่บาท
สี่ใบ สี่หรือห้า
ห้ามั้งนับดูดิ
ห้า 6,000 6,000 6,000
หก
หนึ่งหนึ่งสองสาม
จ่ายเท่าไหร่
สี่ห้า
หกวันนี้โอเค
หก
อ่ะตัวนี้จ่ายของผมแล้วกัน
อันนี้เท่าไหร่เต็งห้าใช่ไหมเอ้ยห้าสี่สอง
ห้าห้าสี่สอง
กี่พันห้า
5,000 5,000
หนึ่งสองสามสี่ห้า
อันนี้สองใบ
2,000ก็8,000
อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
โอเค
จะเอาไว้สามเม็ดแล้ว
ออกแต่ลูกคู่เนาะ ออกคู่ดีแท้ คือสิลงถือเป็นทรงนี่
มาดู อยู่ในถ้วยละ
แบบนี้ ผ่าปากเลย มาแน่นอน สี่สามเอียวเจ ลงหลายบ่ได้อันตราย
โอ้ก็ละหูละ
ลองมึงดู
โอ้คนไม่ยัง
ไปใช้ได้เจ๊ ไอ้โลนบ่มีหกเจ้าเทื่อแหม
หกสติจ้ะ
มื้อนี้ บอกว่าให้เล่นกินเจ้ามือมาเล่นกินกันจั่งใดเดี๋ยวนี้
เราประมาณจะเนาะ
หกสี่เท่าไหร่ก็เจ๊เอ้ยหกสูง 4,000บ่
หกสูง 4,000
อันนี้1,000เนาะ ผ่าปาก อ่ะเปิด
นิ่งแล้วก็เปิดเลย
เจ๊ นะเห็นบ่
ทำสามสอง
อืม
สี่สี่สามสิบสอง
อ่า
อันนี้เท่าไหร่ของใครเจ๊เท่าไหร่
อันนี้12,000อะเนาะ
4,000
สี่สามสองเอาเทอละแพ้ก็ได้
5,000หนึ่งสองสามสี่ห้าของใคร5,000
5,000 ของผม
ของเราบ่แต่
12,000อะนะ อ่ะจ่ายตึงก่อนก็ได้
อันนี้4,000
4,000โอเค
หนึ่งสอง สามสี่
โอเค
อันนี้สามสี่สิบสอง12,000
12,000ตัวนี้
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่
อ๋อ
ก็สี่สามสิบสองไงก็ถูกแล้วไง
อ๋อเออโอเค
ไม่ <laughs> เขาบอกไฮโลไม่มีหก มาดูไฮโลไม่มีหกงัดหกก่อน
ไงนะเต็งเอียวนะ เจ๊เต็งเอียว เต็งแบบบูบูให้ เต็งเอียว
6 4
เอียวเอียวสี่เอียวสี่
2
สี่เอียวเลย
6 4 2
ไหน642วางเลย ตรงนี้นี่642
6 4 2
เหยนี่ อันนี้642บ่เจ๊5,000เนาะ6 4 6สูง
อยู่ตามนี้ใช่ไหม
อยู่ตามนี้ ไฮโลสี่กับเอียวเจ๊
มาทันนิ่งแล้วเปิด
เอาไงเจ๊เนี่ย เอาลงไปตามอ่ะ
เต็งเอียว
เอามาเต็งหก
เอาค่อยบอกให้เอาลงไปเต็งต่ำ
บาทดิไปมากเลย
ค่อยว่าเป็นมาเอามาเนี่ยเปิด เออ ต่ำ
532
532
จำบ่ล่ะ
ก็ต่ำละ
5,000
ใส่5,000หรือ6 6,000
หกบ่
1 2 3 4 5 6 6,000
1 2 3 4 5 6
เออ อันนี้2,000
1 2 3 1 2 3
โอเค บ่ต้องหนีเจ้บ่ต้องหนี เสียข่อยโลด
ให้โลไฟให้โลไฟต่ำ
ไฮโลนี้ เจ้ามือหนีบ่ออกแล้ว คือเขย่าแบบนี้บ่มีซีเตะแขวลงไป เอาวะนี่ เอาวะข่อยลองเบิ่งเด้อ1 2 3 4 5
เอา เต็งที่สี่อ่ะ
เอา ถึงสี่เลย ถึงสี่ตัวสี่ตามไป เออ ไปอยู่ไสเจ๊ ที่นี้ไปยังหาหกอย่างโอ้ยเนาะ อันเนี้ย
จักใบ สี่ใบสองสองใบ
หาสูง หาสูง
หกสูง
หกสูง
อย่างละสี่ใบ
อ๋ออันนั้นมันเนี่ยนะ
ใบเดียว
อยู่ตามสี่เนี่ย เออเปิด
มั่นใจเนาะสี่เนาะ
โอ้ยมั่นใจแล้วเนาะ จะได้เตะแขวข่อยบ่เออ
4 6
โอ้มา6 4
อะไรกันเอาเองเด้อเต็งสี่เท่าไหร่เต็งสี่เท่าไหร่
ไปอยู่หกสูง
เสียหกสูง
11,000บ่ 11,000บ่
11,000
เอาไม่จากนับหนึ่งสอง
หกสูงนี่จักใบเจ๊สี่ใบบ่
สามพอดีละมั้งสี่ห้าหก
หกสูงสี่จะได้
สี่ใบ
เจ็ดแปดเก้าสิบ
สี่ใบ
ของเจ้าสอง
เขย่าฟรี
หกสูงสี่ใบว่าแม่นบ่หก
หกสูงสี่ใบ
เออเพิ่นลงหาสูงกับหกสูงแล้วก็6 5
แล้วก็6 5ใบหนึ่ง
อันนี้สี่ใบ สี่ สี
สี่ใบ่สี่ใบ
หนึ่งสองสามสี่
12,000
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอาเจ๊ไป บอกแล้วว่ามันมีสี่
ครบแล้ว
ดู
แต่ว่าข่อยลงบ่ถือซื่อ
ดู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 
5 3 2มาแล้วเจ๊
ไม่ได้ไปใส่หวยไอ้นี่
5 3 2 5 3 2แล้วก็ต่ำสาม
6 4 3ตัวอย่าง
6 4 3มานี่
เยอะ
6 4 3
เอานี่โซนนี่
เออนี่ด้วยไหม6 4 3 4 3แล้วก็ไม่เอา
เอาหมด
เอาเหรอเล่นเองเลย
นี่เอาโซนนี้อยู่นี่
เออ
ตัวนี้
อืม
เอา
เอาไปเลย
มาอยู่ผ้าปาก
โอเค
เปิด เดี๋ยว6 4เอาตัวนี้เนี่ยนี่กับตัวนี้อยู่ผ้าปาก
อืม เหรอ
นั่นเนี่ย
เห็นบ่5 3ยังวะ อันนี้5 3 2 ถึง
<laughs> เออเดี๋ยว 1 2 3 4 5 6
โอ้
6,000ก็เป็น10,100ถูกไหมอันนี้ของใคร1 2 3 4 5
โอเค
1 2 3 4 5 6
อยู่แล้วอยู่ผู้เดียว
ครบ โอ้มาแต่ลูกครูอ่ะ อันตรายเลยเจเอ้ย
คู่แต่ตายนี่ไม่ไหวนะดู
4 2มาแล้วเจ4 2มาแล้ว
มาแล้วอันนี้จานเลย
4 2มาแล้วเจ เออแมน
ห้าต่ำ เต็งสอง
เอาเปิดเลย ตาเนี่ยมักน้ำกัน
โอ้เต็งสอง
ว้าว
น่าเกลียดเกิน
4 2 2 4 4 2อ่ะ
สี่ต่ำบ่นี่
เต็งหกเนี่ย
เต็งหกดิ
อืม
เออ
กี่พันเมื่อกี้กี่พัน
จัดไป
2,000เองเต็งสองคือเก่า
อ๋อโอเค2,000โอเค
เปิดกันว่ามี4กับ2จักสิว่าจังไดล่ะตานี่ยังเป็นใหญ่อยู่ 4 เออ4ก็มีอยู่
สี่ต่ำบ่นี่ 5 3 2
อืม
5 3 2แม่นบ่ เดี๋ยว
ยิงแดงตัว
3 2อยู่ต่ำสาม ต่ำสามสามใบ ต่ำสองไปเปิด
หกกี่ดอกอ่ะ
เห็นบ่
โอ้ตัว 1 2 3
บอกแล้วไฮโลมันต้องมาแบบนี้
เต็งตามก่อนนะที่จะมือยักษ์เนี่ย
อืม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
เจ้ลงจากบาทเจ้ลงจากใบ
11ใบนั่นน่ะ
ต่ำสองเจ้ลงจากใบฮะคือสิเอาไปเบิด
อันนี้ ตามสอง
ของข่อยก็มีไหนของข่อยลงหาที่
ทั้งหมด
บ่ได้
แรก
11 ใบนะ
เอาขอยไปจากสี่
ทั้งหมด 11 ใบนะ
ข่อยลงหาลงหาดิเนี่ย
บ่แม่นข่อยเอาไปจากสี่ข่อยมาใส่
จากสี่เจ้าลงหา3 2
โอ้
เจ้าก็มั่วไปละ
เดี๋ยวของข่อยจักใบสิ
ของข่อยหาใบแล้วก็เอาแยกออกมาอีก
ทั้งหมด 11 ใบอ่ะ
สี่
หาเป็น7ใบของข่อยนะ
ห้า เจ็ด
เออเป็น7ใบ
เจ็ดใบกับ14เนาะ
ข่อยของข่อยเจ็ดใบที่เหลือของเจ้าข่อยลงนี่ห้าใบนี่ลงนี่ห้าใบบัดที่
อันนี้จะให้มาจากใบเนี่ย
นี่ข่อยก็เลยแยกออกจากนี่ลงนี่สามลงนี่อีกสอง
หนึ่งสองสามสี่
เพราะว่าข่อยลงต่ำสี่ห้าใบ
ทั้งหมด 11 ใบ
ห้าหก
เจ็ดของข่อยเจ็ดที่เหลือของเจ้า
เจ็ด ของข่อยสี่
นี่เออ
เออ
เจ้าจะเอาไปเบิด
สี่ก่อนใช่ไหมหนึ่ง
สี่
หนึ่ง สอง สาม สี่
โอเค
อันนี้หกบ่
อันนี้เจ็ด
เจ็ดใบ
เจ็ดใบ
เจ็ดใบเจ็ดใบ14,000
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เออ 5,000ละ
หก
10,000ละ
เจ็ด
โอเค
อันนี้หนึ่ง สอง สาม
โอเค
จะจ่ายไม่ขอไปท้องเจ้าสี่ต่ำแม่นบ่
เอาคุยกันเอาที่เหลือ
เจ็ดใบฮะ
ฮะ
ข่อยเอาไปใส่ฮะ
ไม่ใช่ใส่
นี่จะใส่สี่ต่ำขอต้องไปใส่สองอีก
532แม่นบ่ ห้าใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอันเนี้ย
อย่าหลงอย่าหลงอย่าหลงยักยักกันแล้ว
ห้าสามสอง
ไม่ลืมนะคะ
อย่าหลง ดู
โหหากับสามมาแล้วเจ้ ออกลูกคู่เด้ตาเนี่ย หาสาม ตำสามกันไว้ก่อน
สี่ต่ำ
หกว่ามี 100% หก
เอี่ยวต่ำ สองสี่ ห้า ติงต่ำ แล้วก็ หาสาม
หาสามลูกขยันได้
บ่มีหรอก ขยันไปสร้างมัน
เต็มเต็มได้
บ่มีหาหก
เอาใส่ไปมีเปอร์เซ็นต์ออกต่ำอยู่ดอกเปิด ชม เรียบร้อย <laughs> เกี่ยงตับเบา
กินบ้างกินบ้าง
โอ้
642วะของข่อย
ไปอ่านกับโวดเว้ย
เจ้าให้เจ้ามือ
ไปอ่านหากับสาม เจ้ามือเจียดิ
ให้เจ้ามือกินบ้าง
โอ้เพิ่นหมานเลยบัดนี้